อ่ะสบายดีพี่น้อง วันนี้ก็หาอยู่หากินยามแลงเพิ่นว่า มาดักนกลงกินน้ำมา ดักนกลงกินน้ำพี่น้อง ได้สองเต็มดิ ไก่กับนกกดเพิ่นว่า อยู่บ่อยู่แล้วไปไปเบิ่งก่อนพี่น้อง บ่อยู่กับหมองมันตายอยู่ในพี่ หนึ่งแต้มพี่น้อง จูบคู่ ไก่ป่าเพิ่นว่า หนึ่งตัวพี่น้อง ใหญ่ เนาะไก่ป่ามันมันมันเพิ่นว่า แต่มันนกกดพี่น้อง ไก่เติบ อยู่พูกยิ่งแต่เว้นพูดตัวนี้ โอ้ยสิได้ สองแต้มพี่น้องนกกด อยู่พูกมันว่า จะกลับเลยพี่น้อง คำเลยพี่น้อง เอ็มร้อยของบ่าวสายบ้านดงเห็ดเพิ่นว่า กูจูด ช่างมีแต่น้ำแท้ ไปเอาได้ได้ โอ้พี่น้องขาไปแวะจ้ะ ว้ายมีแต่ขี้ตุ่ม ขี้ตุ่มหลายแท้ เอาแล้วเหลือบาดนี่ ขี้ต้มหาโค้งโค้งย่างก่อน ฮะ โอ้ยยี่ห้อ นกขี้กระดักขึ้นนะสองตัวผู้ เฮ้ยสิลงบ่เดี๋ยวนี้ โอ้โห เขานกกิน ฮะคันสิลงก็ อ่ะเจ้าของพอกำลังไปเก็บพี่น้องตอนนี้ หนึ่งแต้มเอ็ม หัวเขาควางขิงแล้วปัวเลย อืม เรียบร้อยพี่น้องแต้มหนึ่งงาม
เอาขี้แห่แดงเลยเร่ง
ๆนกขี้กระดักหักก็ขึ้นนะ เขาขี้แห่แดงเรียบร้อยหนึ่งแต้มพี่น้อง
ได้ได้ตัวน้อย ตัวน้อยก็เอา
ยืนเทเลอร์อยู่ไปก่อน
ต้องยืนที่นี่เนาะ
อืม เอางามพี่น้อง หนึ่งแต้มงามนี่ เอ็มร้อยเฮ็ดเช่นเพิ่นว่า
กำลังเปลี่ยนสี
อืม นกกระเจ้าเพิ่นว่ายิงเลาะนกเจ้ายามมื้อเช้า ตามหน้าแซงเขาเจ้าพี่น้อง อ่ามันๆพี่น้อง
มาเต็มหนึ่ง
พี่น้องนกเขา นกเขาใหญ่พุ่นล่ะ ไปสองแต้มมันเลยครับบ่ได้ใช้สโคปสโคปเพ่ ร้อยพี่น้องนกเขาใหญ่ มัน ตัวบักใหญ่ คนกินน้ำยามแลงพี่น้อง นี่นกตัวเดียวพี่น้อง พลาดตัวหนึ่งโอ้โห มาแต่เช้าแต่เช้าได้ตัวเดียว เขาแดง มาตัวเดียว